สวัสดีค่ะ เจอกับน้องแนนอีกแล้วค่ะ เดี๋ยวนี้ก็จะมีแต่คลิปกินข้าวนะคะ ก็น้องแนนจะหาเวลาถ่ายคลิปตอนเวลาว่างกินข้าวเฉยๆนะคะ ก็คงจะมีคลิปประมาณนี้ แล้วก็ถ้ากลับบ้านก็จะมีคลิปที่ถ่ายกับที่บ้านนะคะ ก็วันนี้น้องแนนก็เลยมาในเมนูที่ ส้มตำค่ะ ตำซั่ว จริงๆ น้องแนนอยากกินตำขนมจีนใส่หน่อไม้เฉยๆนะคะ แต่วันนี้เขาตำเป็นตำซั่วมาเป็นร้านประจำนะคะ อาจจะเข้าใจผิดนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไร น้องแนนชิมไปแล้ว ก็รู้สึกว่าอร่อยดีนะคะ แล้วก็เมนูอีกเมนูหนึ่งก็คือต้มแซ่บกระดูกอ่อนค่ะ ก็ของอร่อยของแซ่บ แล้วก็มี นี่เลยค่ะ หอยแมลงภู่ค่ะ จริงๆ น้องแนนชอบกินหอยแครงมากกว่านะคะ แต่หอยแครงที่ร้านนี้แพงนิดนึงนะคะ ราคาครึ่งโล 190 บาท ซึ่งมันแพงเกินไปเสียดายตังค่ะ น้องแนนก็เลยซื้อหอยแมลงภู่มา จริงๆ คิดว่าหอยแมลงภู่ก็ไม่ถูกนะคะ ครึ่งกิโล 60 บาท ซึ่งน้องแนนมองว่ามันก็ยังแพงอยู่ดี ถ้าเราซื้อข้างนอกโลนึงก็ไม่กี่บาทเองใช่ไหมคะ แต่ก็ยังว่าแล้วค่ะ สถานที่เขาอาจจะค่าสถานที่มันแพงนะคะ เขาก็เลยต้องขายราคาสูงนิดนึง เราก็ซื้อกิน ในสิ่งที่เราพอซื้อได้แล้วไม่เกินกำลังเกินไป แค่นี้ก็รู้สึกว่า ก็หายอยากแล้วค่ะ อยากกินก็ซื้อกินแค่นี้พอ วันไหนอยากกินของดีๆ ไว้กลับไปกินกับที่บ้านดีกว่านะคะ มีลูกมีครอบครัวพร้อมดีกว่าค่ะ นี่ โอ้ หยด <laughs> ค่ะ อร่อยค่ะ ข้อเสียคือมันมีตัวนี้แหละค่ะ น้องแนนไม่ชอบ แล้วดึงแล้วเนื้อมันออกมาหมดเลย <laughs> เสียดายนะคะ เอามากินต่อ พรุ่งนี้เป็นวันพุธนะคะ น้องแนนมีเรียน น้องแนนเรียนทุกวันพุธ สัปดาห์ละ 1 วันค่ะ เรียนตั้งแต่ 9 โมงถึงประมาณเที่ยง เที่ยงครึ่งประมาณนี้ค่ะ ก็จะมีเรียนปกติ วันนี้ก็เลยรีบกลับมากินข้าว ซักผ้าทิ้งไว้ค่ะ กินข้าวเสร็จก็ตากผ้าพอดี แล้วก็ทำการบ้านนิดหน่อย พรุ่งนี้จะได้ไปเรียน จะได้ไม่ต้องตื่นสายนะคะ เพราะว่าน้องแนนรู้สึกว่านอนดึกได้แต่ตื่นเช้าไม่ค่อยไหวนะคะ แต่พรุ่งนี้ก็สู้ๆค่ะ บอกตัวเอง อ่ะ แกะไว้ก็มี นี่นะคะ แทบไม่ได้กินข้าวเลยค่ะ เพราะว่าชอบกินหอยมาก ชิมตำซั่วนะคะ กลัวกระเด็นใส่เสื้อ เสื้อสีขาว ยิ่งพวกน้ำปลาร้าอะไรเงี้ย คิดว่ามันชอบติดเสื้อผ้าค่ะ อาจจะซักยากนิดนึง เนี่ย น้องแนนไม่ได้เอาส้มตำใส่จานด้วยนะคะ กับในนี้ก็คิดว่าตักยากนิดนึงค่ะ อร่อยค่ะ ก็ชอบกินหน่อไม้ค่ะ น้องแนนอยู่คนเดียวนะคะ ก็เวลากินน้ำก็เลยกระดกกินนะคะ แต่ถ้ามีคนอื่นก็จะไม่กระดกนะคะ แต่ถ้าจะกระดกก็ขวดใครขวดมันนะคะ เพราะว่า น้องแนนไม่ชอบกินน้ำแช่เย็น น้องแนนชอบกินน้ำที่เป็นอุณหภูมิห้องเฉยๆ ไม่ชอบกินน้ำเย็นเท่าไหร่นะคะ รู้สึกว่าเวลากินน้ำเย็นรู้สึกว่าไม่อิ่มค่ะ ชอบกินน้ำแบบนี้ ปีใหม่นี้พี่ๆไปเที่ยวกันไหมคะ สำหรับน้องแนนไม่ได้ไปเที่ยวค่ะ ปีนี้อยู่บ้านเฉยๆ ไม่ได้ไปไหนก็อาจจะพักผ่อนอยู่บ้านนะคะ อยู่กับที่บ้าน ปีที่แล้วไปเที่ยวมา น่าจะ 4 วัน 4 คืนค่ะ เดินทางกลางคืน เชียงใหม่เชียงรายนะคะ ไปมาสองจังหวัด ไปทั้งบ้านเลย มีแม่ มีพี่นัท มีน้องแนน มีน้องสะใภ้ แล้วก็มีลูกชายค่ะ ห้าคน ก็ไปเที่ยวแบบอิ่มจุกเลย แต่น้องแนนก็เก็บตังค์มาแบบ 6-7 เดือนนะคะ กว่าจะได้เที่ยวต้องวางแผนดีๆว่า นะ สมมติเนี่ยเนาะ ปีนี้ ถ้าน้องแนนอยากไปเที่ยวปีหน้าอะไรเงี้ยนะคะ น้องแนนก็ค่อยๆแบบเก็บตังค์หยอดกระปุกเรื่อยๆเลย น้องแนนคิดว่าการที่เราต้องเก็บเงินก้อนเดียวทีเดียวอ่ะ มันอาจจะยากไปมากๆ น้องแนนก็เลยอาศัยแบบหยอดกระปุกไปเรื่อยๆ แบบทีละ 100 50 บาท 20 บาท วันไหนมีเยอะก็ 500 1,000 อะไรเงี้ย ก็หยอดไปเรื่อยๆค่ะ ปีที่แล้วทุบกระปุกน้องแนนได้มาน่าจะประมาณเกือบ 20,000 ก็หยอดเรื่อยๆ ทั้งเหรียญทั้งแบงก์อะไรเงี้ย ก็หยอดเรื่อยๆนะคะ มีน้อยก็หยอดน้อย มีเยอะก็หยอดเยอะ แต่ปีเนี้ยไม่ได้หยอดเลยค่ะ ตลอดทั้งปีแบบไม่ได้วางแผนไว้ แล้วก็คิดว่าเป็นปีที่เศรษฐกิจมันแย่มากๆนะคะ ก็เลยคิดว่าเก็บเงินไม่ทัน ปีหน้าแพลนไว้ว่าปีหน้าค่อยไปเที่ยว น้องแนนก็จะเริ่มเก็บตังค์แล้ว แต่ช่วงสงกรานต์น้องแนนจะกลับบ้านพอดีนะคะ ก็เลยต้องเก็บเงินกลับบ้านก่อน เนี่ยน้องแนนมีเวลาเก็บเงินประมาณ 3 เดือนกลับบ้านทันอยู่แหละค่ะ แต่สำหรับพี่ๆที่ไปเที่ยวปีใหม่นะคะ ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยค่ะ ขับรถอย่างระมัดระวัง ไม่ไหวก็จอดพักนะคะ เพราะน้องแนนก็ทำอย่างนั้นเหมือนกัน ทุกวันนี้น้องแนนแบบขับรถได้แล้วใช่ไหมคะ น้องแนนก็จะถือคติว่าถ้าไม่ไหวจะจอดพักเลย เวลาน้องแนนขับรถน้องแนนง่วงน้องแนนจะจอดเลยนะคะ รู้สึกว่ามันอันตรายต่อตัวเราเอง ถ้ามีครอบครัวเรามาด้วย มันก็อันตรายต่อครอบครัว เคยมีครั้งหนึ่งที่น้องแนนขับรถเกือบฝ่าไฟแดง เพราะว่าน้องแนนมองไม่เห็นไฟ นั่นแหละค่ะ <laughs> เกือบเฉยๆนะคะ เหยียบแบบจึ๊กเลยอะไรเงี้ย ก็คิดว่า การขับขี่ก็มีความเสี่ยง มีความอันตรายค่อนข้างเยอะนะคะ ก็ดูแลกันไปนะคะ สำหรับวันนี้น้องแนนก็จะไปแล้วนะคะ เดี๋ยวจะกินข้าวต่อ มัวแต่คุยแล้วไม่ได้กินข้าวสักทีนะคะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ